สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินกับก้อยมาแล้วนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาลองของหวานแบบโบราณโบราณเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไปเดินตลาดโก้งโค้งมา ไปเดินตลาดโก้งโค้งมาแล้วไปเจอขนม 3 อย่างนี้ค่ะ ก็คือสีสันน่าทานมากนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าไอ โอ้ชื่อน่ะ ก็ไม่กล้าจะพูด ถามลุงกับป้าที่ขายขนมแล้วว่าคุณลุงคะ ชื่อนี้จริงๆเหรอคะ ชื่อนี้ใช่ไหม ชื่อนี้จริงๆลูก ก็เลยแบบเอ้ยอยากลองอ่ะก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ อันนี้คือ 3 กล่อง 100 บาทที่ตลาดโก้งโค้งอยุธยาค่ะนะคะ 3 กล่อง 100 บาทค่ะ ที่ตลาดโก้งโค้งอยุธยาทุกคน พูดไปแล้วก็น้ำลายแตกไปนะคะ อันแรกนะคะ สีเหลืองๆเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เป็นขนมไข่ปลาค่ะ เป็นขนมโบราณนะคะ ของคนอยุธยาเขาอะนะคะ เพราะว่าถามคุณลุงกับคุณป้าเขาก็บอกว่าเป็นขนมไข่ปลาลูกนี่นะคะ ขนมไข่ปลาก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ กลมๆขอดๆเหมือนไข่ปลาที่อยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะ แล้วก็ มะพร้าวนะทุกคน หอมนะ หอมเพราะว่าคุณลุงคุณป้าเขาใส่มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนกรุบ แป้งเขาจะนุ่มๆ หอมๆ อร่อยอ่ะ หอมๆหวานๆเลยทุกคน ไม่ได้ สุดยอดมากค่ะคุณลุงขาม35 บาทคุ้มมาก แล้วก็ ต่อไปจะเป็นขนมหยกมณีค่ะ นะคะหยกมณีก็คือจะเป็น เหมือนกับสาคูนะคะ แล้วก็ กับ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็นี่เลยเขาจะต้มๆกันมาอย่างนี้ นี่หยกมณีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหยกมณีเนี่ย น่าจะเป็นใส่สีหรือใส่ใบเตยประมาณนี้เนาะแล้วก็มี มะพร้าวนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่ ข้าวโพดนะ จะชิมกันดู โอ้กินเข้าไปให้มันเต็มคำ หยกมณีก็คือ หอมใบเตยมาก มะพร้าวอ่อนอร่อยมาก มันหอมสาคูตีขึ้นมาเลยอ่ะ จริงๆมันก็เหมือนกับ สาคูกะทิสดอ่ะจริงๆ <laughs> อันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว อันสุดท้ายนะคะ มันเป็นดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน มันเป็นดำๆอย่างนี้นะคะ แท่งๆ <laughs> ไม่ได้พูดคำหยาบนะ ป้ายเขาติดเลยเนี่ย จะเอาให้ดู ให้ดูชื่อ อ่ะ ให้ดูชื่อ ขนม ลิง ไม่ผิดขนมควยลิง นะคะ จริงๆเนี่ยอ่านดูเนี่ย คุณลุงกับคุณป้าเขาเขียนงั้นจริงๆแล้วฉันเนี่ย ก็เลยเอามาลอง3ห่อ100เหมือนกันไอ้3กล่อง100เหมือนกันทุกคน จะกินลงไหมเนี่ยมันไม่มีชื่ออื่นแล้วเหรอจริงๆมันไม่มีชื่ออื่นแล้วใช่ไหมทุกคน มันจะหอมงา นี่นะคะ หอมงาขาวแล้วก็ ตัวแป้งไม่หวานเพราะว่า <laughs> เพิ่งเห็นว่าเขาให้น้ำตาลมาโรย <laughs> เอาเลย มันชิมกันเพียวๆดีไหม <laughs> เพิ่งเห็นว่าเขาให้น้ำตาลมาโรยถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาลทำไมอีขนมลุงไม่หวานเลยวะที่ไหนได้ ขอให้น้ำตาลมาโรยค่ะแยกแปลก ไข่ปลาเขาก็หวานข้างในเนื้อเขาเนาะหยกมณีเขาก็หวานละมุนเต็มคำแต่อันเนี้ย ขนม ลิงนะคะ นั่นแหละ ต้องผสมน้ำตาลด้วยอ่ะกินน้ำตาลเข้าไป จริงๆแล้วรสชาติเหมือน ถั่วแปบ นะลุงกับป้าเขาบอกว่ารสชาติเหมือนถั่วแปบมากใช่เลย อร่อย พอใส่น้ำตาลเข้าไปพี่มีความรู้สึกว่า ว้าวใช่เลย จริงๆอาหารไทยขนมไทยพวกนี้นะ จะบอกว่ายกความดีความชอบให้กับมะพร้าวอ่อน กินเข้าไปแล้วมันได้รสชาติของมะพร้าวอ่อนแล้วมันสุดยอด เพราะบางเจ้าอ่ะเขาใส่มะพร้าวแก่แล้วมันไม่อร่อยจริงๆก็เลยชอบแบบเนี่ยแหละมะพร้าวอ่อน เอาเป็นว่า ขนมสามอย่างนี้นะคะระหว่างขนมลิง นะคาวยอลิง ไม่มีชื่ออื่นให้ตั้งเรื่องไงในลุงเอ้ยใครอยากลองนะคะไปได้ตลาดโก้งโค้งค่ะ คุณลุงอะไรนะมีชื่อร้านไหมไม่มี เนี่ยขนม อยู่แถวแถวใกล้ๆประตูทางออกอ่ะ นะคะ เอาเป็นว่าขนมสามอย่างนี้นะคะ ขนมลิง ขนมหยกมณี แล้วก็ขนมไข่ปลาแม่ก้อยชอบไข่ปลาที่สุดเลยทุกคน เพราะมีความรู้สึกไข่ปลากินเข้าไปแล้วข้างในมันหวาน เนื้อแป้งมันละมุนไปทั้งคำเลยค่ะ แล้วก็ประจวบกับมะพร้าวอ่อนด้วยสุดยอดมากเลยค่ะ ส่วนหยกมณีก็อร่อยแหละ แต่ว่าก็แม่ก้อยมีความรู้สึกว่าแม่ก็ไม่ชอบใบเตยเท่าไหร่ ส่วนอีขนมคอบอยอลิงเนี่ย มันนะสีมันก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันจะต้องโรยน้ำตาลเข้าไปอีกมันยุ่งยากลำบากใจ มันคล้ายๆขนมถั่วแปบด้วยเราเลยไม่ค่อยประทับใจ ซึ่ง <laughs> รูปร่างหน้าตาของจริง ๆ แล้วเชื่อไหมว่าเราแอนตี้อีขนมไข่ปลามากเรามีความรู้สึกว่ารสชาติหน้าตามันเหมือนอะไรสักอย่างอะเราก็เลยแบบ จะอร่อยไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเอออร่อยอร่อยขนมไข่ปลาอร่อยอร่อยจริงนะแล้วก็หยกมณีก็ถ้าใครที่ชอบแบบว่าพวกลอดช่องกะทิหรือว่าพวกสาคูน้ำกะทิสดอย่างเงี้ยน่าจะชอบนะคะ เอาเป็นว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะทานเหมือนแม่ก้อยนะคะ ขนมไทยโบราณนะคะ แนะนำไปเลยค่ะ ตลาดโก้งโค้งอยุธยาค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วด้วยความรักและความห่วงใยอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ